สวัสดีครับ สวัสดีคนรักเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับ วันนี้จะมา First Flight เครื่องบิน Pilatus PC-6 ลายเกษตรลำนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วนะคุณผู้ชมนะที่บอกไว้ว่าจะ First Flight ให้ชมนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดไฟกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มอเตอร์ของผมเนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์เบอร์ สี่สองห้าศูนย์ นะครับ แปดร้อย เค วี ใบพัดเป็นใบพัด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ส่วน spinner เนี่ยเป็น spinner ของเครื่องบินเครื่อง สี่หก ทั่วไปนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับเป็นแบตเตอรี่ สี่ เซลล์ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่ สี่ เซลล์ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ถามว่าพอหรือเปล่าสำหรับมอเตอร์ สี่สองห้าศูนย์ แปดร้อย เค วี ตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะต้องใช้ หก เซลล์แหละ แต่ว่าเรามีอยู่แค่นี้นะครับ กับลำ test ลำนี้จะออกมายังไงก็แล้วแต่ เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขกันคุณผู้ชม ส่วน speed ที่ใช้เนี่ยก็เป็น speed เก้าสิบ แอมป์นะครับ เป็น speed จากเรือบังคับวิทยุของผมเองนะครับ servo ที่ใช้เนี่ยก็เป็น servo ตัวใหญ่นะครับ เป็น servo ฟูตบ้า สามศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ใช้ทั้งหมด ห้า ตัวคุณผู้ชม สำหรับแบบแปลนเครื่องบินลำนี้นะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ทำเลยนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ไม่เคยบินมาก่อนเหมือนกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาชมการทดสอบเครื่องบิน Pilatus PC-6 ปีกยาวหนึ่งเมตรหกสิบลำนี้กันเลยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม flight แรกคุณผู้ชม ค่ำแล้ว ตามสัญญานะครับ first flight ครับ เอาเลยครับผม ไปแล้วโอ้แบตสี่เซลล์ผมวิ่งเหนื่อยเลย นี่ครับ โอเคฮะสวยงาม First flight ว้าว แบตไม่น่าจะพอนะครับ แบตแค่สี่เซลล์คุณผู้ชม ต้องแบตหกเซลล์นะครับ ว้าว rudder เอียงป่ะพี่
ไม่ยังครับผมเลี้ยว
อ๋อครับ
ไม่มีไม่แข็ง
อ๋อ
อันนี้ฝึกแล้ว
ครับ
ถ้าสี่เซลล์ออกจะเหนื่อยหน่อยเพราะลำมันใหญ่ แต่บินได้ครับ
ครับ ได้ first สักทีนะคุณผู้ชมนะ ผิดไปหลายอาทิตย์แล้วนะครับ โอเค
ถ้าเดี๋ยวบิน no part เดี๋ยวไปใต้รอบนึงครับ
ครับ
แล้วนี่เราลงกันเลย
ครับ แบตจะหมดยังพี่
ได้อีกรอบนึง
เริ่มอ่อนแล้วไหม ชุดละหุบหน่อยนะวันนี้คุณผู้ชม
อันนี้ผมวนลงแล้วนะ
อืม ครับ อ่า เดี๋ยวเขาจะลงแล้วนะครับ
จะมาจากซ้ายหรือขวา
ครับ อ่า landing นะครับคุณผู้ชมครับ First Flight Pilatus PC หก เย้ โอเค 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 โอเคครับผม ขอบคุณครับพี่หลงครับ อืมแจ๋วเลย